สวัสดีครับผม ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ มาทำเควสคำขอนะครับ แบบที่หายากหน่อยครับผม เหมือนเดิมครับ อะไรเนี่ย บันทึกครอบ ไม่ ไม่ใช่วะเนี่ย อ่ะ บันทึกครอบครัวหนานเต๋อนะครับ อันนี้ก็หายากเหมือนกันนะครับ ถ้า ถ้าไม่รู้ที่ก็ยากเหมือนกันครับ กดรับ quest ไปครับ โอเคครับ กด warp ครับผม อันนี้ผมหา <laughs> ผมมาประมาณสิบห้านาทีครับกว่าจะเจอ ผมไปดูชั้นชั้นสองมันไม่มี เอาไปเอามามันอยู่ชั้นหนึ่ง แล้วก็มันไม่ได้อยู่ที่มันมีจุดบอสนะ มันอยู่ที่ตรงแบบธรรมดาเนี่ย ทุกทีผม ทุกทีมันจะเจอจุดบอสอะ อย่างง่ายๆเรากดเข้าไปแล้วมันจะเจอตรงเนี้ย ทุกทีผม ผมกดแล้วผมจะหา มันจะมีตรงสีชมพูไง แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ มันอยู่ตรงนี้ครับ ผมหาตั้งนาน แต่อีกคลิปหนึ่งอ่ะ มันจะอยู่ อ่า รูปปั้นเหมือนกันนะ ที่ให้หามันจะเป็นตรงสีชมพูนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าผมอัดคลิปไม่ได้อะ รอบนี้อัด อัดคลิปได้เปล่ารอบเนี้ย ได้ครับรอบนี้ได้ เราก็เดินตามไปอย่างนี้ ประมาณนี้ครับ ผมพยายามทำคลิปสั้นสุดๆนะครับ แล้วมันก็จะอยู่ด้านนี้เองครับผม นี่ไงครับ เพื่อนๆ ตรงนี้ครับ โอเค นี่ครับผม จบ quest ครับ อ่า เรียบร้อยครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ ผมจะทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ